ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่ท่าน และพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระเจ้าทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ท่าน และทรงพระกรุณาท่าน ขอพระเจ้าทรงเงยพระพักตร์ของพระองค์เหนือท่าน และประทานสวัสดิภาพแก่ท่าน สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ พระเจ้าผู้เที่ยงแท้แต่องค์เดียว ลูกขอโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงอวยพรวันเวลาของลูก ทรงสำแดงพระกรุณาเหนือชีวิต ทรงสถิตอยู่ นำหน้าและติดตามลูกไปทุกหนแห่ง ทรงมอบสันติสุขและความชื่นชมยินดี ให้ทุกวันลูกได้รับการอวยพร ขอทรงปกป้องลูกให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง ขอทรงประทานสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอทรงอวยพระพรการงานของลูกให้จำเริญก้าวหน้าขึ้น ขอทรงปกป้องลูกไว้ด้วยพระโลหิตของพระองค์ ให้ลูกพ้นจากการโจมตีของมาร ขอทรงโปรดให้ความเชื่อของลูกมั่นคง ให้ชีวิตของลูกเกิดผลตามถ้อยคำที่ได้ประกาศออกไป ให้ลูกจำเริญขึ้นในความเชื่อ ในความรู้ ในความจริง และการติดสนิทกับพระองค์ ขอให้ชีวิตของลูกเป็นพรต่อผู้คนรอบข้าง ขอให้การงานของพระเยซูคริสต์สำเร็จและเป็นจริงในชีวิตของลูก ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1